ไพ่หมายเลขสี่ The Emperor คีย์เวิร์ดคือ อำนาจ ชื่อเสียง ความยิ่งใหญ่ ความร่ำรวย ต่างชาติ ต่างประเทศ ถ้าทายพื้นดวง ลักษณะนิสัยจะเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองสูง เป็นคนที่มีลักษณะของความเป็นผู้นำ กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ ทำอะไรจริงจัง เป็นคนที่มีความสามารถ มุ่งมั่นในสิ่งที่ทำ มีความเป็นตัวของตัวเอง ถ้าทายปัจจุบัน ในเรื่องของการงาน ช่วงนี้การงานมีเกณฑ์ขยับขยาย มีโอกาสที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ ในช่วงนี้ธุรกิจก็มีโอกาสขยับขยาย โดยเฉพาะการขยายไปต่างประเทศ ธุรกิจจะเติบโตขึ้น จะมีโปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์ใหญ่ มีโอกาสที่จะร่ำรวย เป็นช่วงที่มีโอกาสประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากๆเลย ถ้าในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินดี หาเงินคล่อง ฐานะดี ถ้าจะลงทุนก็มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จสูง แต่ก็ควรที่จะระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินด้วยนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้อาจใช้เงินมือเติบ ใช้เงินฟุ่มเฟือย มันอาจจะทำให้เงินขาดมือได้ ในเรื่องของความรักก็มีโอกาสที่จะได้เจอคู่ ได้พบรัก โดยเฉพาะกับคนที่อายุเยอะกว่า อายุมากกว่าหลายๆปี บางคนอาจจะเจอรักกับคนต่างชาติก็ได้ ในเรื่องของสุขภาพ ให้ระวังความเครียด การพักผ่อนไม่เพียงพอ ขออนุญาตแนะนำหนังสือไพ่ยิปซีของอาจารย์ออมนะคะ เล่มนี้ชื่อว่าอ่านไพ่เข้าใจคีย์เวิร์ด สำหรับคนที่สนใจหัดอ่านไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่เนี่ย เล่มนี้จะบอกคีย์เวิร์ดหลักง่ายๆของไพ่แต่ละใบ จะมีการแปลสัญลักษณ์บนหน้าไพ่ด้วยนะคะ อย่างเช่นไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่ The Fool จะมีรูปคนบนหน้าไพ่นะสะพายไม้เท้าอย่างเงี้ย เราก็จะรู้ว่าสะพายไม้เท้าแปลว่าอะไร การที่เขายืนอยู่บนริมหน้าผาเนี่ยหมายถึงอะไร ไพ่ใบนี้เหมาะกับทำงานอะไร การทายนิสัยพื้นดวงทายยังไง หรือว่าการทายไพ่ปัจจุบันของแต่ละใบเนี่ย ในเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ เราทายยังไง เวลาที่เป็นไพ่ปัจจุบันขึ้นมา ในเล่มยังมีการวางผังไพ่แล้วก็มีการแก้ดวงเสริมดวงให้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้ในเพจ ของอาจารย์ออมนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้หน้าจอนะ ราคาก็คือ สี่ร้อย บาทเนี่ยรวมส่งเรียบร้อยแล้ว ทักในแชท ของเพจได้เลยนะคะ